นิโคคาริโร จอมบู๊อาวุธหนักวัย ยี่สิบหก ปีจากสกอตแลนด์ กู้คืนความมั่นใจ พร้อมออกล่าความสำเร็จในรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์แบบเต็มตัว หลังโชว์ฟอร์มแกร่งเกินต้าน ไล่ทุบน็อกสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง กำปั้นระดับตำนานวัย สามสิบสาม ปีจากบุรีรัมย์ผู้ท้าชิงอันดับ ห้า ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทในศึก ONE Fight Night สามสิบ เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาก่อนชกไฟนี้นิโคต้องแบกรับความกดดันไม่น้อย หลังเพิ่งเสียสถิติไร้พ่ายให้กับนาบิลอานาน และพลาดหยิบเข็มขัด ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เฉพาะกาลไปครอง ในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา รวมถึงต้องขยับรุ่นมาชกในรุ่นเฟเธอร์เวทแบบเต็มตัวในศึก ONE ใหญ่เป็นครั้งแรกด้วยแต่สุดท้ายนิโคสามารถเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับคืนมาได้อีกครั้งด้วยการอาศัยความสดบทขยี้ลูกเก๋าปิดเกมสิทธิชัยได้สำเร็จในยกที่สองพร้อมกับพิชิตโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทเข้ากระเป๋าเป็นครั้งที่สองแจ้งเกิดในรุ่นเฟเธอร์เวทได้ตามเป้าและกู้คืนความมั่นใจของตัวเองกลับมาได้สำเร็จไฟนี้ผมกะให้ตายแค่นี้เลยแต่สิทธิชัยก็เก่งมากเขาเคลื่อนไหวหลบเลี่ยงอาวุธหนักของผมได้ดีผมปล่อยหมัดขวาใส่เขาแล้วแต่โดนไม่เต็มนั่นคือจังหวะที่ผมเริ่มคิดถึงเรื่องการเปลี่ยนมุมโจมตีผมแปลกใจจริงๆที่เขาทั้งรวดเร็วและหลบหลีกอาวุธของผมได้เก่งขนาดนั้นสิทธิชัยแทบไม่เคยโดนน็อกตลอดอาชีพของเขาผมทึ่งมากที่เห็นเขายังยืนอยู่ได้ทั้งที่โดนศอกแรงๆของผมไปแล้วหลายครั้งแต่ผมเห็นว่าแผลแตกทำให้เขาหนักใจพอสมควรเพราะเลือดมันเข้าตาและไหลออกมาค่อนข้างเยอะและรู้สึกว่าชัยชนะอยู่ในมือของผมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเป้าหมายต่อไปนิโคเจ้าของผลงาน ห้าต่อหนึ่ง ในรายการวันพร้อมสานต่อฟอร์มอันร้อนแรงของเจ้าตัวเพื่อไต่เต้าขึ้นไปอยู่ใน top ranking ของรุ่นเฟเธอร์เวทให้ได้โดยต่อจากนี้เจ้าตัวพร้อมเผชิญกับคู่ชกได้ทุกคนตามที่ทางรายการจัดมาให้เพื่อไปให้ถึงปลายทางที่มีตะวันฉาย พี เค แสนชัยนั่งครองบัลลังก์อยู่ผมคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าตอนชกในรุ่นแบนตัมเวทใจจริงผมอยากเจอกับนักชกตัวท็อปของรุ่นนี้ซึ่งจะเป็นไฟท์ที่สุดยอดสำหรับผมมากแต่ผมเชื่อว่าวันจะเลือกคู่ชกที่เหมาะสมให้กับผมอย่างแน่นอนและหากรายการจะให้ผมเจอกับใครเป็นรายต่อไปผมพร้อมเจอได้เสมอ